ปัญหาเรื่องเงินของคุณ อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเงินเลย คนส่วนใหญ่คิดว่าถ้ามีเงินเยอะมากขึ้น คุณก็จะรู้สึกดีขึ้นใช่ไหมครับ แต่ความเป็นจริงแล้วมันอาจจะไม่เป็นเช่นนั้นเลย เพราะบางคนหลายคนที่ผมเจอมีเงินเยอะขึ้น แต่ร่างกายยิ่งรู้สึกไม่ปลอดภัยมากขึ้นด้วยซ้ำเงินที่เยอะขึ้นมาตามอายุที่เพิ่มขึ้น หรือศักยภาพที่เพิ่มขึ้นนะครับ อาจจะตามมาด้วยความเครียด ความรู้สึกไม่คู่ควร หรือความรู้สึกกดดันจากรอบข้างหรือลูกน้อง แล้วมหาเศรษฐีทางโลกหลายคนที่มั่งคั่งข้างนอกและให้ผมมาโค้ชเรื่องข้างในนะครับเขาก็มีเสียงหลายคนตรงกันก็คือว่าเงินที่เขาหามาได้นะครับเขาอาจจะรู้สึกว่ายังไม่พอ แล้วมันก็ต้องไปต่อไปต่อแล้วมันต้องพุชจนสุขภาพเสีย หรือบางคนมาได้ล้านเข้า แต่ว่าล้านก็ออกเร็วมาก แล้วสังเกตดูนะครับว่าคนที่รวยเฉพาะข้างนอกเนี่ยเขาจะรู้สึก empty ข้างใน เพราะว่าท้ายสุดแล้วมันเงินไม่ใช่ทางออกถูกไหมไม่ใช่ทุกอย่าง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือระบบประสาทส่วนกลางคุณต้องรู้สึกวางใจรู้สึกปลอดภัยรู้สึกมั่งคั่งข้างใน แล้วมันจะฉายออกมาข้างนอก และถ้าข้างในคุณยังตึงข้างนอกก็จะไม่มีวันนิ่งหรือสงบ เป็นมหาเศรษฐีอย่างแท้จริงจากข้างในและข้างนอกได้เลย และถ้าวิดีโอนี้สะกิดใจบางอย่างในตัวคุณนะครับ คอมเมนต์ CF369 ไว้ข้างล่าง เดี๋ยวกูจะส่งคอร์สสั้นๆ 3 วัน เป็นของขวัญพิเศษ ราคาพิเศษให้กับคุณนะครับ แล้วมาอัปเกรดจากข้างในสู่ข้างนอกด้วยกัน I love you.